ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยมีมติว่าจะยื่น ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อได้เพื่อ เปิดเผยความล้มเหลว ความผิดพลาด การทุจริต เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ทำให้การหากินบนความตายของพี่น้องประชาชนของคนไทยในขณะนี้ โดยจะนำเรื่องนี้เข้าหารือ กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย ในวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ เพื่อขอมติในการ ยื่น ญัตติไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นการเร่งด่วนครับ